จ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งยายเฒ่าเราฝันแล้วเมื่อคืนแต่ว่าเราบ่ทันได้มั่นใจ วันนี้ก็เลยสิเอาธูปให้เราจับฉลากเบิ่งหลายๆอันนี้เราสิเอา อันใดออกมาเถอะค่ะพี่น้องได้โชคนำยายเฒ่า เอา
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
หาแต่มีโชค
มีโชคนำกันให้ยายเรียกเอาเด้อ ให้ยายเรียกเอายายเรียกเอาจ้า
เออสิเรียกเอา
ยายเรียกเอา เอาจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งยายเฒ่าสิเรียกเอาตัวใดสิจุด จุดใส่กระเป๋ากระเป๋าค่าค่ะกระเป๋าค่าค่ะอย่าแตะนี่ เอายายเรียกเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่จ้ะอันที่ยายสิเรียก มันเป็นธูปมงคล อะ
เบิ่งกันเด้อ
เรียกเอาเสียงเอาเสียงเอา เสียงเอา แม่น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 รุ่นรุ่นน้ำยายเฒ่าแม่นแม่นพี่น้อง เอาในในเตี๋ย
เออนี่ล่ะ
เออนี่ละโอ้สาธุสาธุได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้ว
มันเป็นตัวใดอ่ะนั่ง
เอามันท่านได้เป็นจุดก่อน
เออ
<laughs> รุ่นรุ่นอันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอันที่สิบสี่พี่น้อง มีสิบแปดมีสิบแปดอันอัน ยายอันที่สิบสี่ เดี๋ยวสิจุดป่ะนี่จุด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 ก่อนพี่น้องรุ่นรุ่น จุดก่อนจุดก่อน
โอ้เฮ็ดพิธีคัก
เอา กระเป๋าใบนี้มัน
สินำโชค
อืมสินำโชคเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่หรอกมันติ
แม่น
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เด้พี่น้อง
เดี๋ยวมันสิไฟสิไหม้กระเป๋าอยู่เด้อบัด
<laughs> ยายก็มีมุก เอามาลุ้นนำกันลุ้นไปนำกันพี่น้อง
ไหม้บ่ล่ะนะ
ไหม สาธุสาธุ ลุ้นไปนำกันใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ลุ้นไปด้วยกันเนี่ยใส่ในขันหานี่ละ บ่ได้เล่นกล ยายเราฝันแล้วเมื่อคืนเราจำความฝันบ่ได้ก็เลยเอานี่มาให้เราจับ เออเราฝันแม่เมื่อคืน จักฝันวางได้ทำก็ว่าจำบ่ได้ฝันวางไหนยาย มีผู้มาเล่นน้ำติ
จำบ่ได้ยังวะ
เอารอลุ้นพี่น้องรอลุ้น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 
จับอีกตัวบัดนี้
บ่พอแล้ว <laughs> เอาอะไรกันไปนั้นมันสิมันสิได้รวยโพด เอาพอดีพอดีนะกำลังควนออกแล้ว เอาโบราณพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น รอรุ่นรอรุ่น ได้โศกน้ำกันได้โศกน้ำกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ปู่วิโรจน์ล่ะปู่บุญล่ะแต่ว่าปู่วิโรจน์เพิ่นเปลี่ยนใหม่ สามเจ็ดแปดมั่งบัดนี้
างก็ร้องเพลงกล่อม ดอมลำดวนบางก็กรวนเพลงเก่า
โอ้ได้สามตัวแล้วนี่
เป่าลำพึงยาม
เขาก็ไม่ดีแต่ว่า
แม่หา
ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ทนล
ซื้อเด้อยายเฒ่าว่าซื้อเด้อพี่น้อง
ไม่พูดถึงขอให้ลูกได้อิ่ม
สามเจ็ดแปด
เพียงพอ
เด่นเลย
ไม่คำนึงอื่นใด ในโลกาบัดนี้ลูกเติบใหญ่
อยู่เดี๋ยวไปเบิ่ง อย่าหลุดเด้ออย่าหัน
บ้าง
เพิ่นได้ลุ้นนำ เอาเบิ่งกันเด้อจ้าแคปเอาเด้อแคปแคปแคป แคปแคปนะคะ คุณยาย จุดให้ค่ะให้ได้โชคนำกันจ้า พอแล้วเห็นแล้วเนาะ
ลูกเติบใหญ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้แม่บ้างคิดจะสร้างแทนบุญ คุณแม่นะที่
สุขมันสุขุสุขคนได้อจ้า
โตมาเมื่อถึงคราท่านแก่
สาธุสาธุ กระเป๋าค่ะจ้ะเจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่แล้วก็เลยขอโชคนำเพิ่นแต่ค่ะเพิ่นเอาโชคให้ ยายเฒ่าก็ว่า ฝันดีอยู่แต่ว่าจำความฝันบ่ได้ก็เลยสิเอานี่ล่ะกระเป๋าโบราณนี่ล่ะมาเป็นโชคให้ พี่น้องให้ยายพร้อม ก็ว่าสิเฮ็ด คันได้ก็สิเอาเฮ็ดบังสุกุลเพิ่นติ
สิ
ทอดบังสุกุล สาธุสาธุได้บุญนำกันได้โชคนำกันพร้อมจ้าพี่น้อง
ที่ถิ่นไกล